อยู่กับลักษณะของบรรยากาศ ก็คืออุณหภูมิทางความสูงพวกนี้แหละนะครับ ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ นี่ลักษณะของ plume เนี่ยอันนี้อาจารย์แบ่งเป็น 6 รูปแบบ ซึ่งอันนี้อาจจะจำชื่อภาษาอังกฤษก็ได้นะภาษาไทยบางทีชื่อมันอาจจะไม่ค่อยสื่อมากบางตัว หรืออาจจะจำภาษาไทยด้วยภาษาอังกฤษด้วยก็ได้ อันแรกเราเรียกเป็น looping plume หรือ plume รูปวง อันที่สองเป็น coning ก็คือ plume รูปกรวย อันที่สามเป็น fanning แปลว่ารูปพัด อันที่สี่เป็น fumigation ก็คือ plume ลมควัน อันที่ห้าคือ plume ลอยตัวเป็น lifting อันที่หกเป็น trapping นะครับ ลักษณะของ plume ที่ว่าเนี่ยก็คือรูปนี้ รูปวงอันนี้นะครับ looping plume เนี่ยลักษณะของ plume เวลาปล่อยจากแหล่งกำเนิดคือปล่องควันแล้วนะครับ มันก็จะแพร่กระจายได้ดี นะเวลามันถูกปล่อยมาปั๊บ ตัวการแพร่กระจายตรงนี้นะครับ มันก็จะมีการแพร่กระจายได้ ค่อนข้างดีนะครับ คือ มันจะมีการแพร่กระจายเคลื่อนที่ นะเคลื่อนที่ขึ้นลงเนี่ยได้ง่าย มันจะมีมลพิษทางอากาศที่ถูกปล่อยมาเนี่ยก็จะกระจายได้เยอะ ยิ่งกระจายได้เยอะเวลามันตกถึงชุมชนหรือหมู่บ้านเนี่ย ปัญหาตัวนี้มันก็จะลดลงไป เพราะว่ามันแพร่กระจายลงไปแล้วนะครับ อันนี้คือลักษณะของ plume ที่เป็น looping plume ซึ่งลักษณะบรรยากาศแบบนี้ เราเรียกบรรยากาศแบบ unstable ก็คือไม่เสถียร unstable เกิดได้ดีในบรรยากาศที่เป็น super adiabatic ก็คือไม่ ก็เรียก unstable นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งคือ บรรยากาศต่อมาได้เป็นรูปกรวย รูปกรวยเนี่ยมันเกิดขึ้นลักษณะของบรรยากาศที่เป็นแบบสะเทิน นะครับ คือมันจะไม่ค่อย เคลื่อนที่แม้นะรูปแบบมันพอถูกปล่อยมาปั๊บมันจะแค่เป็นกรวย นะครับจะแค่เป็นกรวยที่ เป็นสามเหลี่ยมนะถ้าเราดูออกมาแล้วก็กระจาย อันนี้ก็ปัญหาตัวนี้ก็จะไม่ค่อยมีมาก เพราะว่ามันยังมีการกระจายอยู่ นะครับมลพิษที่ตอนแรกๆจะเยอะหน่อย แล้วก็ค่อยกระจายออกมา อาจจะไม่เยอะมาก ถ้าอยู่ที่ทางใต้ลมโดยตรงนะครับ ถ้าเป็นแบบรูปพัดหรือ fanning เนี่ย อาจจะไม่ค่อยเหมือนพัดมากเท่าไหร่นะครับตัวนี้ปัญหาจะไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่เหมือนกัน เพราะว่า เวลาปล่อยจากปล่องควันปั๊บมันก็ค่อนข้างนิ่ง อันนี้จะเกิดกรณีที่เป็นบรรยากาศแบบสะเทิน บริเวณอากาศส่วนนี้ส่วนที่ปลายปล่องแบบสะเทิน เวลาปล่อยแล้วปั๊บมันก็จะไม่ค่อยไปไหนเท่าไหร่ ก็จะค่อยๆเคลื่อนที่ตามทิศทางลมตามกระลมไปในทิศทางใต้ลม แต่การแพร่กระจายจะไม่ค่อยเจอ นะครับ ตัวต่อมาคือ fumigation ไอตัว fumigation นั่นแหละเป็นตัวที่มักก่อให้เกิดปัญหา เนื่องจากว่าเวลามันถูกปล่อยไปแล้วมันจะเคลื่อนที่ลงข้างล่างอย่างเดียว เนื่องจากข้างบนเนี่ยมันเกิด inversion พอเกิด inversion ปั๊บเนี่ยการแพร่กระจายมันจะไม่ไปมันเหมือนเป็นชั้น เหมือนเป็นชั้นชั้นหนึ่งที่ขวางไม่ให้ plume มันแพร่ขึ้นไป มันจะลงข้างล่างอย่างเดียวนะครับ อันนี้เราเรียกเป็นแบบ fumigation plume แต่ว่าบริเวณด้านล่างเนี่ยเกิดปัญหาผลกระทบยิ่งถ้าไปลงจุดที่ชุมชนอยู่ บริเวณนั้นก็จะมีการสะสมของสารพิษของ air pollutant หรือสารพิษอากาศที่สูงนะครับ ถ้าเป็น plume ลอยขึ้นเป็น lifting plume มันเนี่ยไม่จะเกิดขึ้นตอนเย็น ตอนเย็นเนี่ยข้างล่างจะเกิดเป็น inversion แล้วจะมีการแพร่ลงมา แต่ข้างบนเนี่ยอากาศมันจะมีการเกิดแบบ unstable ก็สามารถเคลื่อนที่ขึ้นไปข้างบนได้ พวกนี้มันจะเกิดขึ้นตอนเย็นนะครับ ตอนเช้าจะเกิดเป็น fumigation plume นะครับ ส่วนถ้าเป็น trapping อันนี้จะเกิดผสมระหว่างแฟนกับตัวกรวยนะครับผสมกันนะครับ ตอนแรกๆก็จะแพร่ได้ก่อนแล้วก็ค่อยๆมีการกระจายได้ดีนะในระดับของชั้นบรรยากาศระดับหนึ่ง อาจจะไม่ได้ลงมาข้างล่างโดยตรงนะครับ อันนี้เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเป็น trapping plume นะครับ อันนี้ถ้าดูจากลักษณะของบรรยากาศและในรอบวันเนี่ยจะพบว่าบรรยากาศรอบวันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของ 3 4 4 ลักษณะนะครับ อันแรกถ้าเป็นกลางคืนก็จะเป็นแบบอันนี้เป็นแบบกรวยนะกลางคืนจะแบบกรวยที่บรรยากาศเกิดขึ้นเนื่องจากมีการสะเทินอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงประมาณ1องศาแล้วก็กลางคืน ถ้าเป็นเช้าตรู่เนี่ยตอนเช้าเนี่ยมันเกิดเนื่องจากว่าอุณหภูมิสิ่งแวดล้อมเนี่ยส่วนข้างบนมันร้อนกว่า จะเกิดชั้นเรียกว่าเป็นชั้นinversion ตัวนี้นะครับ ด้านบนก็จะเกิดการชั้น inversion ด้านล่างก็มีการแพร่กระจายได้เพราะฉะนั้นไอ้ชั้นบนตรงนี้มันจะไม่มีการแพร่กระจายนะครับ มันจะมีการแพร่อยู่แค่ด้านล่าง ด้านบนตรงนี้จะมีการแพร่กระจาย เนื่องจากว่าตรงนี้มันเกิดชั้น inversion เกิดขึ้นนะครับ แต่ด้านล่างเนี่ยก็ยังแพร่กระจายลงนะครับ มันก็ดูว่าโดนจำกัดนะครับ ส่วนถ้าเป็นกลางวันเนี่ยจะมีการแพร่กระจายได้ดีนะครับ ปัญหาก็จะไม่ค่อยเกิด ส่วนช่วงตอนเย็นนะครับ ด้านล่างก็จะเกิดชั้น inversion ด้านล่างนะครับ ด้านบนก็จะมีการแพร่กระจายได้ดี อันนี้เป็นลักษณะของบรรยากาศที่เกิดขึ้นในรอบวันนะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถอธิบายได้ว่าตอนเช้าๆเนี่ย มันจะเกิดพวกการสะสมตัวของสารมลพิษอากาศได้มากนะครับ ปัญหา PM 2.5 หรืออะไรต่างๆ มันจะเกิดตอนเช้าได้ดีนะครับ แต่ถ้าวันไหนที่มีแสงแดดส่องลงมาเยอะๆ ลมพัดแรงๆ การสะสมตัวของฝุ่น PM 2.5 มันก็จะกระจายไป เกิดการแพร่กระจายทั้งแนวนอนทั้งแนวดิ่ง ปัญหาก็จะน้อยลง อันนี้เราสังเกตได้โดยตรงช่วงนี้แหละครับ ก็สามารถดูข้อมูลของกรมควบคุมมลพิษได้ว่าตอนเช้าฝุ่นมันจะมีปัญหาเยอะตอนบ่ายก็จะไม่ค่อยมี นะครับ โอเคจบ ทีนี้อันนี้อาจารย์น่าจะมีการบ้านอยู่ในท้ายบทที่ บทนี้บทที่4แต่เดี๋ยวอาจารย์ไปทำสรุปเป็นไฟล์ได้ส่งให้ในไลน์แล้วกันเผื่อบางคนไม่มีตัวหนังสือนะครับ เดี๋ยวสรุปส่งอาจจะให้เป็นวันนี้หรือพรุ่งนี้นะครับ จะเหลือเวลาก็คงไม่นานมากวันหรือ2วันก็ส่งหรือว่าภายในวันพุธหน้า นะครับ แล้วก็วันพุธหน้า อาจารย์คิดว่านะ มหาลัยน่าจะให้เราเข้ามาเรียนที่มหาลัยได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรียนที่มหาลัยได้อาจารย์ก็ จะมาสอนในห้อง นะครับ แต่ถ้ามหาลัยบอกว่ายัง ไม่ให้นักศึกษาเข้ามาเรียนก็ออนไลน์เหมือนเดิม นะครับก็แล้วแต่เรื่องหน้าจะเป็นเรื่องที่คำนวณค่อนข้างเยอะอาจารย์ก็อยากจะสอนในห้อง เป็นการคำนวณโดยใช้สมการที่เรียกเป็นเกาเซียน เป็นการใช้แบบจำลองทางคณิตศาสตร์คุณต้องทำความเข้าใจ นะครับ ถ้าใครมีเครื่องเลขเอาเครื่องเลขมาด้วยนะครับถ้าสมมติสอนในห้องนะครับ ที่สามารถกด e กำลัง x ได้ หรือฟังก์ชัน exponential อะไรพวกนี้ได้นะครับให้เอามาด้วย นะครับ ส่วนสอบ midterm อะไรต่างๆนี่เดี๋ยวอาจารย์ค่อยว่าอีกทีนึงอาจจะสอนบทที่5จบไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยสอบ แล้วก็ถ้าสอบในห้องได้ในห้องเรียนก็จะให้สอบในห้องเป็นหลักนะครับแล้วก็จะมีส่วนหนึ่งที่อาจารย์จะให้ทำเป็น take home ที่กลับ ออกไปทำที่บ้านด้วย นะครับเนื่องจากวันนี้เดี๋ยวอาจารย์มีประชุมต่อ 10 โมงกว่าๆนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ แล้วก็วันศุกร์ก็จะมีงาน วิจัยที่นำเสนออยู่2คน2กลุ่ม นะครับแล้วก็กลุ่มไหนที่ นำเสนอก็ประสานกับอาจารย์ท่านอื่นด้วย นะครับ จริงๆในงานวิจัยอาจารย์มีลิงก์ที่อาจารย์ทำเป็น แล้วเป็นClassroom เราสามารถเข้าไปเอาลิงก์ใน Classroom ตรงนั้นที่จะเอามาใช้สอนได้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ดูลิงก์ Classroom ให้นะครับ คือเราสามารถเอาลิงก์ตรง Classroom เนี่ยไปแจ้งอาจารย์ ได้เนื่องจากลิงก์เนี่ยอาจารย์ไม่ได้เปลี่ยน นะครับไม่ได้เปลี่ยน มันจะอยู่ตลอด นะ คือปกติเวลาคุณเข้าไปอย่างของอากาศที่เข้าไปดูเอกสารเนี่ยคุณเข้าไปดู class code ใช่ไหม ป้อน class code ตอนถ้าเราป้อน class code ไปแล้วเนี่ย ถ้าเป็นในตัวของ วิชาวิจัยที่อาจารย์ทำไว้ class code ก็คือตัวนี้ นะครับ KTFBOT แล้วก็ 6 ตัวนี้นะครับ เราป้อน class code ตัวนี้ก็เข้าไปสู่ใน classroom ที่เป็นห้องวิจัย นะครับซึ่ง ยังไงก็ตามวันไหนที่สอบวิจัยนะเดี๋ยวอาจารย์จะเข้าไปก่อนล่วงหน้าอย่างน้อยสัก15 นาที นะครับเพื่อที่ดูอาจารย์อาจจะเป็นคนดูเองคือเป็นโอสในการสร้างห้องนี้เอง นะครับ แล้วก็ เวลาทำวิจัยเนี่ยส่วนหนึ่งคือถ้าสอบออนไลน์เนี่ยอาจารย์ก็จะอัดไว้ แต่ล่าสุดรู้สึกช่วงที่อัดไว้นะ มันจะก่อนอาจารย์จะหลุดเพราะนั้นของอาจารย์จะไปอยู่ที่นิรชาวันนี้นิรชาก็สามารถดูก็คอมเมนต์ จากอาจารย์ได้ในอีเมลคุณนะครับอีเมลที่ ตอนใช้ตอนเข้ามาเนี่ยจะไม่แน่ใจใช้อีเมลมหาลัยอีเมลไหนนะครับ ก็สามารถไปดูได้ นะครับ วันศุกร์นี้ก็2กลุ่มได้เป็นช่วงบ่ายสองเริ่มบ่ายสองเนาะเพราะคุณมีสัมมนากันด้วย นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ใครมีอะไรสอบถาม ก็สามารถสอบถามได้นะครับ ถ้าไม่มีก็เดี๋ยว เปิดกล้องนิดนึง โชว์หลักฐานรูปหน้าตาหน่อยดิ นะครับ เปิดกล้องแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะถ่ายรูปไว้นิดนึง นะครับเป็นหลักฐานว่าอาจารย์สอนละ รีบทำผมเลย เช็ดหน้าเช็ดตาทำผม แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งหยุดแชร์ก่อน โอเค เรียบร้อยแล้ว แสดงว่า ได้ยินอาจารย์อยู่ไม่ได้อาจารย์พูดคนเดียวนะ ว่าแต่ละคนเข้ามา โอเคเรียบร้อยครับ โอเคถ้าใครไม่มีอะไรอาจารย์ก็ไว้แค่นี้นะถ้ามีอะไรก็ทักมาในไลน์แล้วกัน นะถ้าจะเปลี่ยนเรื่องหัวข้อวิจัยหรือว่า เปลี่ยนวันสอบอะไรก็ทักมาในไลน์แล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ขอบคุณครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ